ขายที่หกสิบเก้านะหกสิบเก้าผมว่าโอเค โอเคอยู่นะอ่าถ้าไม่อยากได้สี่ลูก หกสิบเก้าเหมือนกันได้หกลูกแต่ว่าจะไซส์เล็กลงหน่อยอ่าอันนี้ก็แล้วแต่เลยเอาวันนี้ผมเลือก เลือกหกแล้วกัน อ่าเลือกหกนะไม่เอาสี่ หกลูกนะ เราจะมาเอาสิ่งดีๆเข้าสู่กระแสเลือดด้วยน้ำผลไม้สุขภาพด้วยการสกัดนะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อน่าจะเป็นของ Western น่าจะมาจากเอ่อออสเตรเลียนะ เอาว่ามันมาจากนอกแล้วกัน ราคาเป็นยังไงราคา ผมไม่เห็นราคานะ อ่ะเขียนนี่เนี่ยออสเตรเลียนออสเตรเลียสี่สิบเก้าบาท ได้ ประมาณห้าชิ้นนะโอเคถ้าไม่อยากได้แบบออสเตรเลียก็ไปดูอย่างอื่นนะนี่ใส่มะเขือเทศได้ไหม อ่าเพื่อความเทพ มะเขือเทศโอ้โห อ่ามะเขือเทศด้วยก็ได้อ่ามะเขือเทศนะอันนี้ก็สี่สิบเก้าบาท นะ เขียนได้ว่ามะเขือเทศพันธุ์ญี่ปุ่นเลย อ่ะจัด ไป เอาต่อไป อันนี้เป็นออสเตรเลียเหมือนกันแต่เป็นออสเตรเลียแบบว่าสอง สองชิ้นนะ สองชิ้นอ้าวทำไมราคาโดดไปถึงเก้าสิบแปดเลยอ๋อน่าจะประมาณว่าออร์แกนิกใช่ไหมครับ
โลโลค่ะแต่ถุงก็ไม่ใช่
อ๋อไปคิดเป็นโลนะ
จ้ะ
อันนี้คงตก แล้วก็ดูอ๋อนี่ยี่สิบเก้าบาทโอเคเป็นออร์แกนิกด้วยเมื่อกี้ไม่ใช่ออร์แกนิกนะ อ่า ยี่สิบเจ็ดบาทนะสองผล อันนี้สามสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทโอเคเอาไปสองอันเลยนะเราก็ไปให้เขาสกัดที่นี่ก็สกัดฟรีนะนี่ถ้าไม่อยากได้ของต่างประเทศนี่มันก็ต่างประเทศเหมือนกันแหละของจีนอ่าของจีนจะถูกหน่อยก็สิบเก้าบาทเองนะก็โหอันจะใหญ่มากนะของจีนนี่ ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในจีนก็นี่ออสเตรเลียก็ได้เลียไปเลยครับเลียออสเตรเลียอ่าโอเคตอนนี้ไปสกัดกันก็ไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ อ่าเจ้าหน้าที่อยู่นี่ โอเค สกัดให้หน่อยครับ อ่าเรามีมะเขือเทศด้วยนะ มะเขือเทศ มีแครอทแล้วก็มีแอปเปิลเขียวอ่าทำการสกัดทั้งหมดสามอย่างหนึ่ง สอง สามรวมกันเลย mix เป็นการสกัดแยกกากไม่ใช่การ เอ่อคั้นผลไม้ นะเป็นการสกัดเอากากออก ก็รอเขานะครับ เดี๋ยวจะกลับมาว่าเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงกินสดๆเลยผมไปเอาหลอดก่อน จุดที่รับหลอดนะครับถ้าอยากกินสดๆก็มาหยิบได้เลยมีทั้งหลอดยาว หลอด สีทองแต่เขาจะใส่ถุงนะน่าจะเป็นอันนี้น่าจะดูโอเคกว่าเพราะใส่ถุง หลอดสั้นหลอดเล็กก็ลองมาหยิบดูก่อนนะโอเค
อ๋อ
ข้างบนตอนนี้จะเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็จะมีสามบาร์โค้ดด้วยกันก็จะเป็นเอ่ออะไรบ้างนะ แอปเปิลเขียว เอ่อมันนี่น่าจะเป็น มะเขือเทศแล้วก็ แครอทนะ เราก็ไปจ่ายเงินตามนี้ ซึ่งเราจะกินเลยนะก็เอา หลอดมา แกะเลยนะแกะหลอด กินเลยนะเดี๋ยวเข้าไปจ่ายเงิน เพราะว่าเราต้องการความสดใหม่เพื่อเข้าในกระแสเลือดของเรา แกะเลย นะ กินเลยนะกินเลย อื้อหือ คุณจะได้รับรู้ถึงความสดชื่นอย่างแท้จริง อืม อือหือ คือสดมาก ในนี้ประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยแอปเปิลเขียวจำนวนหกผล มะเขือเทศ ประมาณเป็นสิบนะแต่ว่าลูกเล็กๆหน่อยแล้วก็แครอท จากออสเตรเลีย เดี๋ยวเราไปดูค่าใช้จ่ายกันว่า ถุงเนี้ย เป็นเงินเท่าไหร่ ระหว่างทางก็กินไปก่อนนะ คือหวานธรรมชาติอ่ะ เจ๋งอ่ะ อ่ะไปจ่ายเงินกัน มีคนตะโกนว่าโต๊ะสิบว่างทางด่วนครับเราก็มาจ่ายเงินเขาดูโอเค มีสามอย่างนะครับ มี เอานี่ออกก่อนครับ มีแครอทแอปเปิลเขียวแล้วก็มะเขือเทศครับ ต้องบอกเจ้าที่ด้วยอ่ามีหลายอย่าง
สี่บาร์โค้ดนะคะ
ครับ เจ้าที่ทำการยิงมาดูว่าเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ค่อยๆดูร้อยห้าแล้ว ร้อยเจ็ดสิบสี่บาทกับสิ่งที่เป็นสุขภาพอย่างนี้นะคั้นนะครับมันคือสกัด มีการแยกกากนั่นหมายความว่าเอนไซม์เนี่ย มันยังอยู่ แล้วมันดีต่อสุขภาพของคุณ ก็ ซี อาร์ เอส ละกันนะ พี ซี อาร์ เอส ประมาณลาดพร้าวสิบห้า โอเค มันสุดยอดมาก แหมหน้าเด็กเลยไหมสุดยอด ของดีของดี ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท แอปเปิลเขียวแครอทแล้วก็มะเขือเทศญี่ปุ่น สุดยอดมากคุณต้องมาลองนะ